คลิปนั้นที่ฉันบอกว่าจะมาแต่งสอนแต่งหน้า วันนี้ก็ฉันก็จะมาแล้วนะคะ ใครมีรองพื้นแล้วก็ใช้รองพื้นนะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะสอนแต่งหน้าลุคนี้เป็นลุคไปโรงเรียน เพราะตอน เวลาใครอยู่มอใช่ไหม ก็มาดูเราได้นะ เพราะเราแต่งสวยอยู่ แต่ไม่ได้สวยเท่ากับแบบไปเปิดร้านได้นะ ก็พอแต่งได้สวยๆหน่อย แล้วเราขอพับก่อน พับแล้วเปื้อนด้วย นี่ แต่เราขอไปพับก่อนมันจะนาน เสร็จแล้วก็คือพับเรายังไม่กลมกลืนเราจะใช้พับแต่งหน้าโดยเฉพาะ มาเกียร์แบบนี้ เสร็จแล้ว <laughs> แล้วก็จะมาเขียนคิ้วกัน เขียนไปของไอรีอโนนะ รีโน่ไปเลย ของแบรนด์เราเอง โมโม แอบอวดหน่อยที่เขียนคิ้วแบรนด์เรา แต่เราทำมาเราก็ไม่รู้นะว่าเวลาเราอยากทำให้มันแหลมเราทำยังไง เสร็จแล้ว เราก็จะมาสอนทาตานะ เดี๋ยวเราที่ทาตามาแล้ว อันดับแรกนะคะ ถ้าใครมีที่ทาตาแบบนี้หรือสีแบบไหนก็ได้ ถ้าเราชอบสีชมพู เป็นอย่างฉันชอบสีชมพู ทาไปที่เปลือกตาหน่อยๆให้มันออกสีแล้วก็ปัดอย่างนี้เลยอย่างนี้ ใครมีไอจีนะ ช่องณพัชชา สุธรรม ใช้ได้เลยนะคะฉันก็จะไป แล้วเราก็นิ้วนาง กดแล้วก็ทำอย่างนี้ ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาอันนี้เอาสีขาวๆตรงนี้ ปาดลงไป แล้วก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตไป finish look ทาแก้มนะแก้มเราจะมาสอนอีกรอบนะ เดี๋ยวเราขอไปทาตาให้เสร็จก่อนคือเวลาแก้มแล้ว มา นี่ปัดอ่อนๆได้เลยนะ ปัดอ่อนๆได้ เฮ้ย แล้วไปทาปากกัน เอาที่ทาลิป เอานี่ไงลิป ใช่ เมื่อกี้โทรศัพท์ตก ไปทาลิป